เออผมขอโทษที่ผมหายไปประมาณสักสี่อาทิตย์เศษๆสิ่งที่ทำให้ผมไม่ได้ลงคลิปมานานก็คือ อีอีอีเราพร้อมแบกทุกสถานการณ์นะปามบักปอบเฮ้ยเดี๋ยวพวกคุณใจเย็นก่อนดิใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจ โอเคผมมีเรื่องที่จะพูดกับพวกคุณนะแบบอืมผมขอเปลี่ยนร่างก่อนนะเพราะว่าร่างนี้มันวาดโคตรยากอะ โอเค <laughs> เปลี่ยนร่างเสร็จแล้ว เออเปลี่ยนร่างแล้วโอเคแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ ซีรีส์ Eye of Heaven ที่ผมอัดมาเมื่อหลายวันที่แล้วอ่ะมันจะไม่มีเราไปแล้วแต่คุณอาจจะได้ดูในเดือนเมษาหน้าไอ้โคตรนานอะ เดี๋ยวแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมได้ทำแอนิเมชันเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เข้าใจบอกปักปลอบ อืมแล้วก็ฝากสำหรับคนที่ด่าว่าผมช่องเฮอร์มอยแล้วก็
ตาของ
คุณจะมีอัน
เป็นไปอย่าง
อย่างแน่นอนไอ้
หูหูหู
โอเค คงได้เวลาเปิดช่วงใหม่แล้วสินะโอ้ยง่วงชิบหายอ่ะ ก็คือช่วง คุยกันท้ายคลิปนั่นเองบักปอบ ช่วงนี้จะไม่มีภาพประกอบแต่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องสดสดมากเพิ่งคิดเนี่ย มันจะมีเรื่องแต่ คลิปหน้าโอเคบอ บักปอบ